สวัสดีครับพบกับช่างโอ๊ตอีกแล้วพี่น้อง วันนี้พาพี่พน้องอยู่กับปัญหาของ yamaha fiore ก็ครับ yamaha fiore มื่อนี้พาพี่น้องนะเปลี่ยน เปลี่ยนปลอกนะครับผม ปลอกแฮนด์นะครับ มันจะมีใส่ขวานะครับผม ด้านนี้มันเปลี่ยน เปลี่ยนยังไงนะครับ ทำการหมุนออกนะครับหมุนออกแล้วก็ทำการซุบเข้าไปเดี๋ยวผมจะหมุนในเบื้องข้างนอกมันก็หมุนบ่ยาก หมุนเลยนะครับจับ หมุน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 ออกมา ผมได้ทำการหมุนแล้วนะครับผม ทำการหมุนแล้ว มันถือมือเดียวครับกล้อง ก็ถือว่าใส่ให้แล้วเนาะ ถ้ามันออกยากนะครับเราก็จำเป็นต้องหาเหล็กแหลมๆเสียบนะครับ ถ้ามันเก่า เอาไขควงแหลมๆนะครับเสียบเข้าไปเลยนะครับ สีด สีดน้ำยา นะครับน้ำยา น้ำยาล้างจานผสมซันไลต์นะครับนะ น้ำยาล้างจานผสมซันไลต์แท่งเข้าไปแล้วก็สีด มันจะออกง่ายนะครับนี่ก็คือ อาการง่ายๆอันนี้ออกแล้วนะครับ อันนี้ออกแล้ว นะครับทางนี้ก็จะเป็นต้องเปลี่ยนน้ำกันนะครับ ทางนี้ก็จะเปลี่ยนผมได้ทำการเปลี่ยนแล้วครับ ใช่ละ มันจะมาเป็นชุดจังซี่นะครับ มันจะมาเป็นชุด เราก็ทำการ เปลี่ยนก่อนที่ เปลี่ยนได้มันต้องถอดนะครับ มันต้องถอดชุดนี้ออกแน่ น็อตมันก็จะมีน็อตให้ถอดอยู่ อยู่แผงข้อนะครับ เนี่ย หนึ่งแล้วก็ มันก็จะมี ลักษณะหมุดนี่อยู่อยู่อยู่ข้างใต้นี่ตัวหนึ่งครับเนี่ยอยู่ใต้นี่ตัวหนึ่งเนี่ยอยู่ซื่อนี่ครับหนึ่งตัว แล้วก็จะมีน็อต น็อตนี่อีกหนึ่งตัวทางนั้นคือกันครับ จากนั้นเราก็ทำการ ถอดออกครับมันจะมีล็อก ให้เบิ่ง ของยามาฮ่าเฮ็ดออกมานะครับมันจะมีล็อก ล็อกตัวนี้อยู่กับ ถอดมือ เนี่ย มันจะมีเดือยน้อยๆนะเห็นเดือยน้อยๆป่ะ เดือยน้อยๆนะครับ เดือยน้อยๆเนี่ยมันจะมา มาลงหูนี่นะครับผม ส่วนข้างในมันก็ จะลงตามกบนะครับ ค่อยๆกดบีบลงนะครับถ้ามีไขควงแบนก็ค่อยๆแซะออกไปมันก็ ออกนะครับเขาจำเป็นต้องถอดชุดนี้ออกมา ถอดชุดนี้ออกแล้วนะครับ มันอาจจะไม่เห็นน็อตนะครับ นี่ลองเห็นน็อตป่ะ น็อตหนึ่งตัวสองตัว เขาก็ทำการไขออกมาเลยครับ มันก็จะยกออกมาเปลี่ยนได้ ถ้าบ่ถ้าบ่ถอดหน้า ชุดฝาหน้าตัวนี้นะครับมันจะทำการเปลี่ยน เปลี่ยนไอ้ปลอกแฮนด์ที่เป็น ทั้งชุดจังสี่ บ่ได้นะครับ หรือว่าถ้าใครที่ใครบ่อยากเปลี่ยนทั้งชุดจังสี่ก็ ทำการนะครับมันก็จะมีหม่องให้ หมุนอันนี้ออกอยู่นะครับ หมุนออกอยู่ แล้วก็สิ ค่อยๆเอาสไลด์ใส่นะครับแต่มันก็สิออกยากนะครับวิธีง่ายสุดก็คือ เปลี่ยนทั้งชุดจังซี่แหละครับ รถบ่ต้องบอกเลยครับรถนี่มันต้อง ครับสิบกว่าปีนะครับ หรือมันยี่สิบปีก็บ่จัก Fiore ตัวนี้เนาะ ครับเอาออกมาเดิมๆติดรถมันก็จังซี่นะครับ เดิมมันสีนี่แหละมาเปลี่ยนแท้ใส่ อันนี้ก็ว่าแท้อยู่ครับมันคือสีนี่ ข้างข้างในมันจะมีสองสายนะครับสายคันเร่งนะครับมันประกบกัน แล้วก็ใส่ นะครับ ถอดเบิ่งกับบ่มีผู้ถือกล้องให้พี่น้อง เอาคร่าวๆนะครับผม ก่อนที่ทำการ เปลี่ยนประกับจังซี่ก็เดี๋ยวผมถอดให้เบิ่งก็ได้ มันก็บ่ยากนะครับมันก็จะมีน็อตนี่ครับคล้ายเลยครับ น็อตสองตัว ทั้งถือทั้งไทยก็สิไล่ตาเนี่ยนะพี่น้องเด้อ หลังจากก้อนหน้านั้นเราเปลี่ยนเปลี่ยนชุดปั๊มเบรกไปแล้วนะครับตัวนี้ เปลี่ยนชุดปั๊มเบรกไปแล้วแล้วก็ เพิ่นก็อยากให้เปลี่ยน ปลอกแฮนด์นำก็จะเปลี่ยนปลอกแฮนด์นะครับ ไอชุดที่เลือกมานี่ พี่น้องก็สงสัยว่าเป็นหยังคือต้องรื้อหลายอันนี้ผมเปลี่ยนไฟตามนะครับ ถ้าเปลี่ยนไฟตามันก็ต้องได้ถอดนะครับถอดทั้งชุด ภาษาเบิ่งอะไรพี่น้อง ก็อยู่ประมาณนี้เนาะ มันก็จะเป็นลักษณะนี้ครับ มันจะประกบกันนะ เดี๋ยวพี่น้องเด้อทั้งไทยมือหนึ่งทั้งนั่น ดึงออกมาเลยครับ มันก็จะออกมาครับ มีสองสาย เดี๋ยวได้พี่น้องเด้อ จะให้ดีปลดน็อตตัวนึงครับมีน็อตตัวนึงอยู่ซื่อนี่ ปลดออกมามันก็จะหลุดออกมานะครับ เดี๋ยวผมจะคลายน็อตให้นะมันจะมีน็อตตัวนึงอยู่ซื่อนี่ครับ ข้างล่างนะ มัน ประกบไว้นะครับ น็อตตัว มันเฮ็ดให้อันนี้ยืดหยุ่นง่ายอันนี้ก็ออกง่ายนะครับเนี่ยนะ ออกมาแล้วมันก็จะเป็นลักษณะนี้ครับ ก็จะมีสองสาย นะครับสายหนึ่งก็อยู่ฝั่ง ฝั่งครับ ตัวอย่างมา มันจะมี อันนี้คือตัวอย่างนะครับรูหนึ่งมันจะอยู่สาย มีสองรูนะครับผม สองรูกับสองสายสายหนึ่งก็อยู่ สายหนึ่งก็อยู่มุมนี้นะสายหนึ่งก็อยู่มุมนี้ นะครับได้แล้วก็ประกบ ใส่นะครับผม ก่อนจะใส่ก็เอาใส่ตัวนี้ก่อนครับกบไป ตัวนี้ก็มา ใช้มือเดียวนะพี่น้องนะอ่ามันก็จะประกบทั้งสี่ครับผม แล้วก็ดันต่อไปมันก็จะมีเดือยนะครับมันจะมีเดือยอยู่ ประกับมันเขาก็เอาอ่ะ เอาตัวนี้ขึ้นมาใส่น้ำครับ ตัวที่มันคล้องล็อกไว้นะครับเขาก็มาขันไว้ตะขัน ตัวนี้เขาก็ดันเข้าไปเลยครับมันจะมีล็อกตกล็อกของมันแล้วนะครับ ทำการเอาน็อตขัน ถวดที่พี่น้องนะขันบ่มีผู้ไทยครับไทยผู้เดียวมันก็เลยเป็น มือหนึ่งถือมือหนึ่งไทยเนาะพี่น้องเนาะ เอาเป็นว่าเดี๋ยว จังค่อยใส่เนาะพี่น้อง ครับอันนี้ก็ มา แนะนำนะครับ แล้วก็ เฮ็ดให้เบิ่งนะครับวิธีเปลี่ยนปลอกแฮนด์นะครับก็ต้องถอดชุด ชุดหน้ากากออกนะครับผม ถอดออกมันจึงสิเปลี่ยนปลอกแฮนด์ทั้งชุดได้ อันนี้ เปลี่ยนไฟตาให้กันนะครับผมเปลี่ยนไฟตามันก็ต้องได้ถอดนะครับ ถอดชุดสี ถอดชุดสี ถอดชุดสีออกมา ครับผม ตรงนี้มันจะมีน็อตนะครับมีน็อตมีฝาปิด มีน็อตขันหาน็อต ตรงนี้มันจะมีน็อตน็อตขันล็อกนะครับ เราต้องถอดน็อตนี่ตัวนึงนะครับ จะมีฝาปิดอยู่ มันจะมีฝาปิดนะเขาก็แกะออกมาครับ ฝาปิดหาไขควงแบนแงะด้านข้างครับแงะออกมาครับ ก็จะมาถอดมุดนะครับ มันก็จะมีมุดอยู่นี่ มุดอยู่นี่นะครับฟังละตัวเนี่ยมุดแบบนะครับ ฝั่งละตัว อันนี้ก็ฝั่งหนึ่งอันนี้ก็ ตัวหนึ่งนะครับทางนี้ก็จะเป็น ถอดน็อตนะครับ ถอดน็อตนี่ก็หนึ่ง
มันบ่ยุ่งบ่ตายหรอก
หนึ่งสอง ครับสามครับสามตัว ถอดได้แล้วก็ทำการออกมาแล้วก็เปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนกับเปลี่ยนทั่วไปเท่านั้นแหละครับเปลี่ยน เป็น จะเป็นหัวเทียนแบบนี้พี่น้อง อันที่เปลี่ยนออกมานี่เป็นหัวเทียนแบบนี้ เป็นหลอดใส่ธรรมดานะครับ จะจะขออนุญาตประกอบนะครับ ประกอบ ขอกราบท่านอภัยที่สำหรับคลิปอาจจะ ยิกยักยิกยักไล่ลงไล่ตาเนี่ยจักหน่อยเนาะพี่น้องเนาะ เพื่อเป็นแนวทางสำหรับผู้ใดอยากเฮ็ดเองเปลี่ยนเองนะครับผม ชอบกดไลค์แชร์กดแชร์นะครับขอบคุณทุกท่านที่รับชม เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมขอบคุณและสวัสดีครับ